ตามกันต่อเรื่องของเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับกรณีที่มีคนเนี่ยพยายามที่จะถอนออกจากบัญชีธนาคารนี่แหละปรากฏว่าเอ๊ะมันน่าสงสัยหลายอย่างเอกสารที่เอามาใช้ถอนก็เป็นของปลอมด้วย
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยสืบต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายที่ปรากฏเจ้าของเงินเป็นผู้ต้องหายาเสพติดรายสำคัญแล้วก็อยู่ในแก๊งอุ้มบุญอีกด้วยหลังจากที่ชายชาวกัมพูชานะครับใช้เอกสารปลอมไปขอเบิกเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทจากธนาคารแห่งหนึ่งย่านทองหล่อแล้วก็ขยายผลทราบว่ามีคนไทยเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สี่คนนะครับซึ่งผู้ประสานงานหลักเป็นหนึ่ง หนึ่งในสี่เป็นระดับหม่อมราชวงศ์ด้วยนี่แหละฮะหลายคนตกใจเลยนะล่าสุดครับตำรวจขอหมายค้นคลินิกแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าของหม่อมราชวงศ์นามสกุลดังดังกล่าวนอกจากนี้พบว่าหนึ่งในสี่เป็นลูกหลานของอดีตอธิบดีกรมการปกครองเคยถูกอายัดทรัพย์มาแล้วก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ก่อนที่ช่วงเย็นเนี่ยเมื่อวานนี้ฮะทั้งสี่คนก็มอบตัวที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อพร้อมกับทนายความด้วยตำรวจเองประสานงานกับทางการจีนนะครับก็ทราบว่าเจ้าของเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทเนี่ยเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายสำคัญแล้วทางการจีนเนี่ยต้องการตัวด้วย
อืม อืม
และบอกเลยครับพร้อมให้การสนับสนุนในการดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้ายทั้งหมดตอนนี้สั่งอายัดเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับจากนี้ไปจะขยายผลเนื่องจากว่าเส้นทางการเงินนะครับแก๊งคนจีนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับแก๊งอุ้มบุญเลยครับหรือขบวนการกลืนชาตินั่นเองนะฮะ
การที่คนไทยร่วมมือด้วยนะครับนะซึ่งมีผู้ใหญ่เนี่ยนะในบ้านเมืองร่วมมือด้วยกันนะครับวันนี้ เมื่อวานเราได้ขอมัดหมายจับและวันนี้ขอมัดหมายจับเพิ่มนะครับรวมถึงหมายค้นนะครับก็วันนี้ในส่วนคนไทยที่เหลือทั้งหมดนะครับสี่คนนะวันนี้เราจะจับกลุ่มทั้งหมดนะครับนะวันนี้จะเข้าจับกลุ่มทั้งหมดทั้งในพื้นที่ของกรุงเทพและพื้นที่ของนนทบุรีนะฮะ ส่วนในเรื่องของเงินนะครับวันนี้ทางธนาคารเนี่ยได้อายัด บัญชีไว้หมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ทั้งสี่คนเนี่ยก็ยื่นขอประกันตัวนะครับแต่ตำรวจพบว่ามีหมายจับในคดีเดียวกันนะครับกับที่ทางปอสเนี่ยออกหมายจับก่อนหน้านี้อีกหนึ่งคดีทำให้ทั้งหมดเนี่ยต้องกลับไปทำการเพื่อที่จะยื่นขอประกันตัวอีกรอบหนึ่งนอกจากนี้ครับตำรวจเนี่ยไปบุกค้นอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งย่านสีลมนะครับซึ่งถูกระบุว่าเป็นบริษัทรับจ้างทำบัตรบุคคลไร้สัญชาติแล้วก็จัดหาหญิงไทยเนี่ยมาอุ้มบุญด้วยหลังการขยายผลจับกุมชายชาวจีนที่จับคนจีนไปเรียกค่าไถ่ที่จังหวัดชลบุรีให้การซัดทอดและก็พบว่าอาคารพาณิชย์ทั้งสี่ชั้นเนี่ยมีการต่อเติมดาดฟ้าบริเวณชั้นสามจัดเป็นห้องพักเลยนะมีขวดยาบำรุงร่างกายเนี่ยเยอะเลยครับแล้วก็ควบคุมตัวคนจีนในอาคารดังกล่าวสี่คนกับชาวกัมพูชาอีกสามคนหลังพบว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายอยู่เกินในราชอาณาจักรไทยพร้อมกับพบว่ามีความเกี่ยวพันกับแก๊งคนจีนที่พยายามเข้ามากดเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทอยู่ระหว่างการขยายผลเส้นทางการเงินต่อนะครับ
บริษัทแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อจะตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเชื่อว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการได้มาซึ่งบัตรประจำตัวบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทย แล้วก็การ มีชื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนราษฎร์นะครับ รวมทั้ง การ แจ้งเกิดของลูกว่ามี แม่เป็นคนไทยนะครับ